สวัสดีครับ ผมพ่อประสิทธิ์สมจันทร์ เป็นเจ้าของอันสวนเทียนฟางนะ ซื้อสวนเทียนฟางกับมันซื้อหลานดอก หลานผู้ที่หนึ่งที่ซื้อว่าเทียนผู้ที่สองซื้อฟางก็เลยตั้งซื้อไปตามหลาน บ้านก็เฮ็ดเกษตรนี่แหละเฮ็ดเกษตรผสมผสานเนาะหลายแบบหลายอย่างมั่วกันอยู่นี่ล่ะ ได้อันละเล็กละน้อยเนี่ย กับกับบ่ได้บ่แม่นเกษตรเชิงเดียว เฮ็ดสู่อย่าง เลี้ยงสัตว์ปลูกพืช ปลูกไม้ยืนต้นปลูกไม้ล้มลุก อันผู้ ผู้เกษตรกรก็ล้มลุกไปคือกันกับไม้บางอย่างนี่แหละมาเริ่มเฮ็ดอัน เกษตรอินทรีย์ในวังปี ห้าแปดนี่เริ่มจริงจัง แบบว่าตัดขาดจากเคมีเลย บ่ใส่ยาบ่ใส่ปุ๋ย แต่ว่าใส่ฝุ่นขี้งัวขี้ควายที่เลี้ยง ที่เป็ดที่ไก่ที่อยู่ในฟาร์มนี่แหละ ที่ปลูกได้เฮ็ดได้นั่นไหนมันบ่รอดแมงก็บ่เอา ม้วนใดมันรอดก็เอาก็ขายกินม้วนนี่แหละ จังเขาก็ ปรับเปลี่ยนปีแรกๆก็ ย้ายอยู่เฮียนก็จนว่าผิดกันหมดละเรื่องว่าเราย้านบ่ได้กินข้าวนะ ก็เลย ได้ได้เถียงกันหมดละว่า แนวเคยได้ข้าวหลายเนาะ เฮ็ดปีแรกมันก็ได้น้อยลงมาเป็นครึ่งละ บัดก็ ต่อมาปีสองปีสามมาแล้วก็ทำใจได้แล้ว เดี๋ยวนี้เราก็มักนำแล้วเพราะว่ามันบ่ได้ บ่ได้ย่างน้ำขิวยาขิวหยังนะบ่ได้บ่ได้เกี่ยวกับ เคมีนะก็สำบาย กินหยังก็สำบายใจนะ แม่นขายก็ คือจัง คือจังมั่นใจดีใจใจก็ขาย <coughs> แบบเคมีอยู่ มันก็ เฮ็ดบางอย่างแล้วมุ่งมันเฮ็ดอีหลีก็มันได้หลายซ้ำเคมีบางอย่างหลายกว่าเด้ จังข้าวนี่กัน ข้าวอาศัยน้ำฝนนี่กันฟ้าดีฝนดีนี่หลายกว่าเคมีเด้เพราะเราใส่ฝุ่นก็สิหนักแน่เฮ็ดจริงเฮ็ดจังนะ บ่ได้ไปเพิ่งเคมีแล้วบ่ได้เพิ่งปุ๋ยเคมี ก็คือจังพอสิเป็นไปได้อยู่ อนาคตก็วางให้ลูกให้หลานนี่ เอาลูกเอาหลานมาอยู่นำ มาเฮ็ดช่วยมาเป็นแรงงานช่วยนี่ก็ มุ่งมั่นแล้วก็พาเขาเฮ็ดอินทรีย์ล่ะเป็นหลักสิมุ่งไปทางอินทรีย์ อยู่ในสวนเดียวนี่ก็ มีหยังก็ จั่งหน่อไม้นี่ก็ ก็พอได้ขายเป็นเป็นหลักเป็นพื้นฐานไปแหน่ <coughs> หน่อไม้ก็ขายทั้งสดทั้งดองเกือบตลอดปีละไป บ้านก็ เลี้ยงงัว งัวก็มีสิบกว่าตัว ก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เลี้ยงกบ ก็ปลูกสมุนไพรเสริมเข้าไปอีกสมุนไพรก็ อยู่ในกลุ่มผู้ปลูก ของกดซุ่มอยู่อั่นในกลุ่ม แพทย์แผนไทยนะ ก็ปลูกส่งเขาเจ้าขอโควตาเขาเจ้ามาปลูก ก็พอได้เสริมกันไปอย่างละเล็กละน้อย แบบว่า อันอันมีกำไรอันขาดทุนก็อยู่ได้คือเก่า นะ บางอันก็พอได้แหน่อยู่ บางอันก็ขาด ก็ยัง ถือว่ามั่นคงอยู่ไปเฮ็ดอินทรีย์ก็ได้เอาก็เป็น ไผ่เป็นอ้อย เป็น มะขามเทศ เป็นหม่อนวังสองสามปีก่อนเลี้ยงหม่อน ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมนะปลูกหม่อนเลี้ยงไหม บ้านนี้ ตกมาปีนี้แหละฝนนี่แหละ ยอมแพ้ไหมนะ เพราะว่ามดมัน มดมันกินไหม ไหมตัวอ่อนเซาเลี้ยงไหมปรับเปลี่ยนหม่องโรงไหมเป็นที่อยู่อาศัยของคนแล้วมาเสริมเป็นเลี้ยงแกะเลี้ยง เป็ดไก่เพิ่มขึ้นไปนะเป็นม้วนสัตว์ แต่ว่าม้วนไม่ปลูกไม่ผลก็ เพิ่มเนี่ย เป็นบางอย่างเป็นบางรอบขามเทศก็ร้อยกว่าต้นร้อยสามสิบร้อยสี่สิบต้นมันออก มะขามเทศก็ออกดอกเดือนพฤศจิกานี่แหละก็มันเป็นหน่วยสุก ปีใหม่พอดี ไปสุกปีใหม่แล้วก็ขายไปฮอดเดือนมีนา ได้ขายอยู่สามเดือน ก็ มันก็พอได้เด้อมะขามเทศก็ได้แต่ว่ามันก็มันมีแมงแน่เนาะยามยามมันสูงก็มีแมงเพราะว่าบ่ฉีดยาเนาะ ก็ขายได้อยู่เด้อ ก็ โลละห้าสิบบาทอยู่สวน บ้าน พ่อค้าแม่ค้ารับไปเพิ่นก็ เพิ่นไปขายหลายบาทอยู่กับบ่รู้จักแล้วเพิ่นไปขายทางในเมืองทางพุ่นล่ะ ก็สิได้ประมาณจัก ถ้าเป็นเงินเนาะก็ มะขามเทศร้อยกว่าต้นก็สิได้จัก สองสามหมื่นนี่ล่ะ ก็ได้อย่างละเล็กละน้อยเนาะบ่มีแนวได้หลาย คันคันจั่งไม้ไผ่จั่งซี้ก็ได้ก็ยิบก็ย่อยเคยเฮ็ดบัญชีไว้อยู่ก็ ไม้ไผ่ไร่กว่านั่นเกือบพอสองไร่ก็ได้อยู่ปีละประมาณ แต่แรกลงมันก็จะได้ปีละสามสี่หมื่นนี่เออ ไม้ไผ่ก็ได้ ก็มันก็มีอย่างละเล็กละน้อยเนาะจั่งกบนี่ก็ กบมันเป็นอามันเป็นอันเสริมเนาะมัน มันเป็นฤดูกาลนั่นกบ <coughs> มันก็พอได้อยู่กบมันก็ทุนสูงแหน่ แต่ว่าม่วนเป็นพืชนั่น ต้นทุนต่ำอยู่ เดี๋ยวนี้ก็มาเพิ่มมาเสริมเรื่องว่าปลูกอ้อยอั่น ปลูกอ้อยคั้นน้ำเราก็ปลูกได้เดือนกว่า ว่าสิเฮ็ด เพิ่มขึ้นอีกจักอย่างเราก็ปลูกสองไร่นี่ล่ะ เป็นอ้อยคั้นน้ำ นั่นล่ะมีสมุนไพรนั่นล่ะอั่น แหน่เสริม สมุนไพรก็มีอั่น มีอั่นว่านไฟนะไพลนะ ไพลก็มีแหน่ ขมิ้นชันขมิ้นอ้อยฟ้าทะลายโจร ผิวมะกรูดแห้งนี่ล่ะอั่นม่วนสมุนไพรที่ส่งขายส่งให้เพิ่นแต่ว่ารับ รับโควตาเพิ่นมาแล้วก็เฮ็ดส่งไปส่งอั่นโรงบาลกุดชุม ที่เป็นเป็นสมาชิกกลุ่มผู้ปลูกสมุนไพรเพิ่นนะ ของโรงบาลกุดชุม เพิ่นก็รับทุกปีละ บางปีรับไว้ขมิ้นขมิ้นชันนี่บางปีรับไว้ตันหนึ่งไปเดะแต่ก็เฮ็ดบ่ได้ตามนั้นปานใดได้ประมาณเจ็ดร้อยแปดร้อยโลนะเพราะว่าบางเที่ยก็มันก็แล้งเกินบางเที่ยก็ ท่วมเกินจั่งซี้นะก็บ่ได้ตามโควตาปานใด ไผ่จั่งซี้ก็รับเพิ่นมาแล้วก็ มาปลูกมาเฮ็ดใส่ว่าต่อไปก็ว่าให้ลูกต่ออยู่เดะต่อ ม่วนเป็นหนุ่มหยังต่อไปว่า สานต่อเรื่องของอินทรีย์นี่ล่ะ เป็นสมุนไพรหรือเป็นอั่น พืชผักที่ปลูกที่กินอยู่ในนานี่เฮ็ดปลูกเฮ็ดเฮ็ดกินเฮ็ดขายนี่ก็สิให้ลูกเฮ็ดต่ออยู่ บ่แม่นว่าสิ เฒ่ามาบ่แม่นสิเลิกนะ เพราะว่าลูกเต้าเขาก็มักคือกัน มักทางอินทรีย์ อนาคตก็เที่ย เขาได้เรียนเขาได้ไปหลายเที่ยเขาพ้อมา พัฒนามาเพิ่มมูลค่า ปรับแต่งหยังก็แล้วแต่เขานะก็ จั่งว่าเฮ็ด เฮ็ดวางแผนไว้หลายหลายอย่างก็วางแผนเพื่อลูกหลานนำนะ ว่ามีอนาคต อยากให้มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแบบอยู่ไร่นาเพิ่นล่ะ บ่อยากให้ไปเป็นลูกจ้างนะเว้าง่ายง่ายซั้นซะลูกหลานที่วางไว้ก็คิดว่าแนวนั้นล่ะซอมเบิ่งกับผู้บริโภคก็ คือจั่งสิมุ่งเน้นมาทางอินทรีย์ได้หลาย ก็เลยมาเข้าทางแบบว่าผู้มัก ผู้เกษตรกรก็มักเกษตรอินทรีย์นะ มักเป็นอินทรีย์มักกินมัก เฮ็ดเฮ็ดกินนะเป็นส่วนเป็นหลักเนาะ มันมันเหลือก็เลยขายแหน่นะ ก็เลยบ่ได้หวังตรงนั้นว่าสิพารวยเอาอีหลีหรอ แปลว่าเฮ็ดกินเพื่อสุขภาพเพื่อเจ้าของ แล้วก็เพื่อชุมชนเพื่อที่เราขายไปก็ ผู้กินก็สิ เพื่อสุขภาพคือกัน ก็สำบายใจผู้ขาย สำบายใจผู้กินนำ นั่นล่ะก็ว่าเฮ็ดต่อไปจั่งซั้นล่ะ ตลอดไปน่ะ